อาจารย์แอบเอาใบมาอีกแล้ว <laughs> อาจารย์ แอบเอาใบมาอีกแล้วเหรอลูกไหนแม่ดูสิมันเลขอะไรเนี่ยเล่นจนเปียกหมดแล้วเนี่ย ไหนดูสิเล่นจนเปียกหมดเลยแม่เพิ่งมาเห็นเอาอีกแล้วเลขเสียนเดิม <laughs> ไปเอามาอีกทำไม พี่คิงว่าทำม้วนกระดาษแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้แล้วอาจารย์ก็เอาลงมาเล่นอ้าวน้องก็พี่กวยก็สงสัยอ้าวกวย <laughs> กวยทำไมอ่ะลูก ฮะโอ้ยแม่เห็นเล่นจนเปียกเลยเนี่ยเห็นเล่นจนเปียกเลยใบเนี่ยจนเนี่ยเปียกหมดเลย เปียก ไปหมดเลย จานตังนี่ ทำไมมันต้องเป็นอันเดิมอ่ะเนี่ยนะไปเอาอีกแล้วไปเอาอีกแล้วนะ ตะกร้าพี่คิมเขียนไว้ไปเอามา ไปเขียนลงมา <laughs> จะบอกหวยอยากบอกแล้วเหรอลูกยังใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวรออีกหน่อยนึงใจเย็นลูกใจเย็นนะเขียนจนหมดเลย ใจเย็นนะจานตังนะใจเย็นนะลูกนะ แต่ เอาอันเดิมมาเล่นเล่นนานมากเลยแม่เห็นอันเดิมอีกแล้ว อยากบอกหวยเต็มทีแล้วเมื่อไหร่จะถึงสิ้นเดือนจานตังบอก ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว อยากบอกหวยเต็มทีแล้วทนไม่ไหวแล้ว